ท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายกับ Estate Corner โคราชนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ขามสแกแสงนะครับ ใครที่ต้องการหาที่ปลูกบ้านที่ใหญ่ๆพื้นใหญ่ๆมองว่าบ้านในโครงการนะ50-60 ตารางวาคุณอยู่ไม่พอคุณต้องการสร้างเองเป็น100-200 ตารางวาเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ ขามสแกแสงนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองขามสแกแสงเลย แล้วตรงข้ามผมเนี่ย อันนี้ก็คือประปานะครับ ส่วนภูมิภาคของขามสแกแสงนะครับ แล้ว ที่ที่ผมจะมาขายวันนี้นะ เป็นที่ที่เป็นไร่นาสวนผสม ไม่ใช่เป็นนาดิเป็นสวนผสมนะครับ ซึ่งติดที่ติดกับประปาของขามสแกแสงเลย แล้ว ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ ถ้าเกิดวัดจากตรงนี้ถึงเสาไฟเนี่ยก็ประมาณ 6 เมตรเลยนะครับ แล้วถนนเส้นนี้ไปทะลุบายพาสขามสแกแสงได้ ซึ่งคุณสามารถเข้าจากที่นี่นะ เข้ามาจากวัดบ้านขามได้แค่ 300 เมตรนะครับ ทะลุหลังวัดมาคุณก็เจอที่ตรงนี้เลย หรือว่าคุณจะเข้าไปที่อบต.ขามสแกแสงนะครับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ศูนย์ราชการหรือว่าก็เป็นอนุสาวรีย์ยะโมที่ขามสแกแสงห่างจากนี่แค่โลเดียวเองนะ แค่โลเดียวเองนะครับ แล้วอากาศดีมากคุณจะเห็นว่า รอบข้างเนี่ยไม่มีใครสามารถมาปลูกอะไรได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นที่ป่าเนาะตรงข้ามนู้นฝั่งด้านนู้นเนี่ยคุณก็จะเจอธนาคารธส.นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรอยู่ฝั่งด้านนู้นเลยนะครับ อากาศดีมากร่มเย็นมาก แล้วที่เนี่ยเป็นที่สูงแล้วไม่ต้องถมด้วยนะครับ ที่ก็คืออยู่ด้านนี้เลยพื้นที่สวยมากเลยนะ เป็น 200 ตารางวาถ้วนนะครับ 200 ตารางวาถ้วน มีรั้วรอบขอบชิดให้หมดแล้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างถึง 25 เมตรเลยนะ หน้ากว้างมีรั้วล้อมเลยนะ หน้ากว้าง 25 เมตรนะครับ เลิกไป 32 เมตร เป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลยนะครับ มีไฟพร้อมเสาไฟต้นเบ้อเร่อเลยอยู่ด้าน ไม่โดนเสาไฟด้วยนะ เสาไฟจะอยู่ขอบที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวพื้นที่ดินนะ นอกจากที่จะล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้เขาตัดหญ้าไว้แล้ว มีต้นไม้เยอะมาก เขาจะปลูกต้นมะม่วงนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นสักนะครับ ต้นเบ้อเร่อเลยต้นสักนะ แล้วก็มี ต้นมัลเบอรี่นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือของผม ซึ่ง ที่พื้นที่ที่อยู่เนี่ยก็คือไม่ได้อยู่เปลี่ยวๆโล่งๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะติดบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวมาปลูกแล้วไม่มีเพื่อนบ้านนะ ด้านหลังเนี่ยจะติดทางสาธารณะ แต่ว่ามันไม่ได้มีใครใช้นะ ก็จะมี เสาไฟฟ้าไว้อยู่แล้ว แต่ไม่มีใครใช้ทางนี้นะครับ ดังนั้นเขาก็ใช้ทางเข้าออกทางเดียวก็คือฝั่งด้านนี้นะครับ ใครที่สนใจที่ตรงนี้นะ ผมมองว่าขายไม่แพงและอยู่ใน ตัวอำเภอของขามสะแกแสงเลยนะ ที่ตั้งเดี๋ยวผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สวยมากติดพื้นที่ประปาด้วยนะครับ ไม่มีใครมากวนอากาศดีร่มเย็นดีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วติดถนนหน้ากว้างตั้ง 6 เมตรนะครับ อยู่ในอำเภอ ห่างจากตัวอำเภอแค่ ห่างจากอบต.นะครับ แค่โลเดียวเท่านั้นเองนะครับ เข้ามาทางวัดแค่ 300 เมตรนะครับ ที่เนี่ย 200 ตารางวาถ้วนนะครับ หน้ากว้าง 25 ลึก 32 นะ คุณไม่ต้องถมด้วย มีต้นไม้อย่างที่บอกไว้ มีทั้งต้นสัก ต้นกล้วย ต้นมัลเบอรี่ ต้นมะม่วงนะครับ ก็เขาขายไม่แพงนะครับ เจ้าของขายแค่ 850,000 เท่านั้นเอง ไม่ ทั้งหมดนะ 200 ตารางวาเนี่ย ขายแค่ 850,000 เท่านั้นเอง ใครสนใจคุณก็โทรมา เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่มีที่ดินหรือบ้านสวยๆเนี่ย อยากจะปล่อยขาย อยากจะปล่อยเช่าเนี่ยก็ติดต่อเราได้กับ Estate Corner โคราช ใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อยากได้ส่งต่อให้พ่อแม่ลูกหลานดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชัย Estate Corner โคราช
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.